กล้วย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 แอปเปิลมะละกอส้มกล้วยอะกล้วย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 
ว้าย
อ้าว
ก็อุ้ยอ่อนซ่อนคนมักมวน ขอเวลาพี่น้องหนึ่งนาทีครับ นั่งเติมเบียร์จะเข้าก่อน
ผู้ใดว่าพี่น้องบ้านตะลุงกินเบียร์จักเทีย
กินหยังขันสา
เราแขว
เราขาวเลยตี
เราขาวบรรยากาศจักซี่ละหนาวหนาวกินอุ่นๆ
โอ้ยอ่อนซ้อน กินหยังก่อนอ่ะทางนั้น
ว่าเราโท
เราโท โอ้ยปวดโพอีหลีว่ะก่อนอื่นก่อนใดขอกราบสวัสดีพี่น้อง บ้านยังกอสาบ้านตะลุงบ้านตะลุง
บ้านตะลุง
มาตะลุงครับ
บ้านตะลุงครับตำบลหนองเรือเนาะ
ค่ะ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเฮาได้มาเข้าดาวเนี่ยอยู่ตั้งแต่ชุมพลบุรีสุปีสุปีเลย
ค่ะ ปีไก่กระชุ่มพ้นบุรี
แมนบ้านของบ้านซาดบ้านยังน่ะนะครับเนาะนะครับจะได้กะขอบคุณพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้นำนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับประดับเกียรติในการในงานของท่านนะครับแพ่งปะไดกากาจ้างงานปีใหม่นั่นโอ้ยอ่อนซ้อนหลายนะครับพี่น้องท่านนี้เบือนเงินอีหลีว่ะ <laughs> นะครับกะขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนครับขอให้ลำลำด้วยๆห่างๆมีมีสุผู้ทุกคนปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกัปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ห่างให้มีหาบ่ได้กับหาบ่พ่อสิได้ก็ให้ได้หาบ่พ่อสิดีก็ให้ดีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินหมื่นหายกลายเป็นเงินแสน
คร บ ครับ
คันอยากได้ของท่อแขนก็เลือกเอาผู้อยู่ในห้านนั่นล่ะค่ะ
บอดหนูเป็นหยังคือว่าพี่น้องจ้างแพงปานใดกับบ่เกียง
<laughs> ครับ งานเทศกาลหมอลำคณะไหนก็แพงค่ะ
แม่นบ่ครับ
เออ
เคลื่อนนี้นี่เพิ่นจ้างเท่าใด
เกือบสี่แสน
เออ นั่น วันนั้น จังหวัดพะเยา บ่มีเทศกาลเจ้าคือเอาหาแสนเจ็ดสัน
เออ
โอ้ยบอกแล้วไปในเม
บอกเลยโอ๊ย
จังหวัดพะเยามันอยู่ภาคเหนือ
เออ
เออ
การเดินทางเขาต้องบวกระยะทางบวกค่าน้ำมัน
เออ
เออ
มืดก่อนที่สิไปเรียนพะเยาหูจักว่าฮาลัมใส
เฮาลำใส
อ่า
อุบลพุ่น
บอกมันไปได้สา
ไม่หยัง
เมื่อมันไปรับเพชรบูรณ์มันได้กันแล้วคือมันขาดทุนค่าน้ำมันสองแสน ห่วย
ไผรับ
กู
ว้าว
รับขนาดกูรับสามแสนหกเลยนะ
เป็นจังไหนบัดนี้
ขาดทุนตัวค่าน้ำมันแสนแปดเนาะไปกลับเนาะ
คอยแห้งได้สอมรถผุดตัว
อีหลีตี
ทิพน้ำบ่อาบส้นไฟตาคอย
เอาลูกหลานมาแนะนำตัวกับพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นหูจัก ลูกไส้ไว้ได้ซื้อว่าจังไดลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูในตะภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับน้องกังฟูณัฐภูมิ อายุเท่าไดแล้วลูก
สิบสองปีครึ่งครับ
สิบสองปีครึ่ง
ครับ
สา
ไม่หยัง
สิบสองปีครึ่งมีหมอยไปหือ
ว้าย
โอ้ย มันเป็นหน้าเบาอยู่หนาห้านยุติ
ไม่ใช่อันนี้เนาะ
มีไป
บ่มีจะไหนข่อยซ้ำมันมันปงเสียเดียวขอยแล่นไปถามแม่อยู่
<laughs> ถามแม่เลยที
ถามแม่เรา
นี่เด้
อิหยัง
หมอยโป้งจักปีจะอายุจักปี
โอ้ยไม่ใช่หนูกระไดเนาะ
เออ
บ่ออกจากเลียงจังสี่จักเถี่ยหันขึ้นมาตั้งเวที
แล้วยัง
ขนบัวแขวนโป้งตอนยี่ม้อหนึ่ง
วัด ต้องปรกันยังตอบอยู่
เอา
เอาบัดนี้
สิบสองปีครึ่งมหนึ่งเอาอีหลาหน่อยมัตตใส่บันนี้ลูก
จะถามลูกข่อยเด้อ
<laughs> บอกไปทัวร์เนาะ
กอกซับออกจากบาทเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่า
น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ อันอีลาก็ขอขอบพระคุณความฮักความแพง ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณความฮักความแพงจากพี่น้องชาวบ้าน
บันตะลุง
บันตะลุงนะคะ
จ้า
ขอบคุณมาลัยจากเอ่อ บ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็พ่อจ๋าหนูอ่านไม่ออก
พระอีกแล้วลูก บ้านฮัก
บ้านฮักอาอายสกุณาพรลมใต้ปีกตนตนอดไป
สกุณาพร
ตลอดไป
<laughs>
โอ้ยเมื่อย
โอ้
วันมันลูกอ่านบ่ออกแล้วพ่อให้เปลี่ยนไปคัก
สา
ว่าจังได
เป็นหอดหัวหน้ามาล่ำแมงมาปึกเถอะ
เอาให้กูให้กูป้อนกูได้เป็นคู่ทนต้น
แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณพี่อุ๋งอิงด้วยนะคะขอบพระคุณ
จ้า
แม่ฮักอาร์ตอายด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณแม่บุญมีด้วยนะคะ
จ้า
เดี๋ยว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 ให้เคลียร์กับอันนี้ก่อนนี่
ฮะ ไม่ยังวะดิ
เอาเคี้ยอย่างกับพี่
พี่อุ๋งอิงไหนนี่
อุ้งอิงไหน
อากาศสิองอิงเดียวกันต้น
อุ๋งอิงอ่าพอออุ๋งอิงพระเอกเจมส์บ่
แมนมั้ง
จะมาพี่อุ๋งอิงจะได้ป้าอุ๋งอิงต้องรู้ ไม่ไงบอลรุ่นจะพิมพ์ขึ้นมาให้หลานเนี่ยมันถือแน่แม่อุ๋งอิงไปหมดตัวฮะ
พี่ พี่
พี่
ออกซื้อออกหยังเพิ่นเบิ่งไล่สดอยู่
นี่เห็นไหมพอมันนี่แมนยูพี่อุ๋งอิงนั่นเห็นมาให้หลานก็เขียนไม่ตัว
เออขณะ
เขียนว่าหยังเกาะ
เออ
คุณยายอุ๋งอิงเดี๋ยวใส่ หยอกได้เอี่ยหยอกเด้อขอบคุณบ้านนางฟ้าด้วยนะครับผม
เออ เอานะครับเนาะสวัสดีค่ะน้องโนจากอำเภอบันไพค่ะ
โอ้ย ยังอยากเป็นน้องน้ำเขาอยู่
ใครเป็นน้องในเห็นว่ากระได
เจ้าคือไผนี่
ฮะ
หนึ่งในผู้บริหารติ
แมน
แมนหัวหน้านุบอสนุ
โอ้ย เป็นฮอดหัวหน้าคนจะได้จะมาหาใส่สูทดีๆแน่จะได้จะเอาสกอตใบมาเฮ็ดเสือเดี๋ยวนี้
สกอตใบจังไหนมันเป็นเทรน
เทรนใหม่
เฮ็ด อุ้ยเนี่ยร้านข่อยกำลังปิดบ่มีแนวล่างพอดียืมนะ
ว้า
ย มึงอย่าว่าไปทั่วเทียบทั่วแดนจังไหนยืมจังไหน
ไม่อย่าง ไม่อย่างก็บางสัน
เออ
เรายังใส่อยู่แหม
อิหลี
เราเศร้าใส่จังเอาไปเฮ็ด
โอ้
เสียแมงยังมาขึ้นสกอตใบเถอะเหรอ
แมันคว่ำคอยบ่บัดนี่
คุณย่าคะ คุณย่าคะ
เมื่อถึงคะ
คุณย่าอยากรู้ไหมคะทำไมหนูถึงหลงเนื้อเพลง
ทำไมคะลูก
ทำไม
เอาอีหลาหลงเหนือเพ่งติหลงมาหัน
หลงตัว
แม่นจะพ่อหลง
เป็นหยังจังหลงพ่อบอกว่าท้องไงมันเป๊ะๆจังลองให้พี่น้องฟัง
ห่วย
เป็นหยัง
อันแม่แม่เพิ่นชวนลาเว้าไหม
อ้าว
เพิ่นชวนลาว่าจังซี่ล่ะพ่อ
ว่า
ว่าไง
อัน
จังไหน
ลาลาจำแม่ได้บ่ที่แม่เอาของต้มไปให้น่ะจำได้บ่จำได้บ่
เออ มาเนี่ย
ลาจำแม่ได้บ่แม่เคยไปบ้าน
เออ
หนูก็
ไปเลยแต่บัดนี้
หนูก็เลยสิลงเว้าไปน้ำเพิ่นว่าจำได้อยู่ค่ะ
ก็เลยไปเนื้อเพลงเลยไปเบิดเลย
ก็เลยไปเบิดเลยค่ะ
นี่แหละบอกพี่น้อง บัดย่ำไม่หยังบัด
กระเบื้องสภาพเนาะ
แต่งเป็นอีหยังล่ะสาว
เมื่อนี่เป็นกล้วย
ข่อยบอกเลยว่าปีนี้สุดข่อยบ่ได้ซื้อแจ็คแบบ
เป็น บ้า
ไม่ใช่ดูข่อยจักสรรหาแต่ใส่ไม่ให้ข่อยใส่แต่ละมือ
สุดกล้วยตี
สุดกล้วย
อันนี้คือเปลือกกล้วยตี
เปียกกล้วย
ใส่ขนาดมาบ้างแน่ หลามันบ่คือกล้วย
มันก็อย่างพี่
คือจังกล้วยตกทางสีเห็นไหม
กล้วยตกถัง
เขาเขาบอกว่า
อะไร
ปีใหม่แล้วทำอะไรก็กล้วยกล้วย
เออ
เออ
ไม่ยังบัด
ฉะนั้น
ลูกเข้าไปก็เถอะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
ไปไม่ได้
โดนแล้ว
เขาบอก เขาบอกว่าเหยียบเงินอีสา
เอ้าเงินไผละบาดนี่
เขาบอกว่าปีใหม่แล้วทำอะไรก็ต้องกล้วยกล้วย
เออ
พี่น้องเพื่อนจะเห็นอีหล่าอวยพรแบบกล้วยกล้วย
เออ
ถอดออก
เอา โอ้ยจักอะไรเนาะ
ถอดเงินออกให้ลูก
ไม่หยังอีกบาทนี่
มาไม่คิง
อาจารย์ให้ดนตรีใส่สุดด้วยพี่น้องจะได้เต้นไปน้ำ
โอ้
โอ้ย
ดึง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 แจ๊ะดึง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 ฮึบดึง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 
เออ
โอ้ใส่ใส่
ดึง ดึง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 
อันซุ่มเฮาดึกดึงมวนหลานขึ้นยากแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่ตะลูกนี่เนาะ
เออ เอาละครับ ต่อไปเป็นการโชว์ โชว์นี้ไม่มีใครเคยเห็น และก็ไม่มีใครคาดคิด
คือถอดเกือบ
โอ้ย แม่มึงบัน
เอาต่อไปนี่พี่น้องครับจะไปกันเล่นกลจากแม่นุ
อันนาไปหาพี่น้อง
หมอลำเสียงวิหก เอา มันคือหอดูดาวแท้
ชีวิตลงลอดสะดอดลอดแต่นะครับ
โอ้ย มันบ่แมน
เอามาเทคพยายชีวิตลุงโลด
เอากังฟูมาใส่อีกตัวหนึ่งลูกนี่
เอียงก่อ
กังฟู
กังฟูมา
มีงแบบนี้ไอ้ไอ้ใส่เขาแล้วคือแท้
บู๊ยถอดเสื้อ
คือหยัง
ม
ปัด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 
ีบัดดี
คือหยังยาย
ผู้สาวอ่าน
ไม่หยัง
หลังคือหยัง
คือลิงแบกกล้วย
ขอบขอบคุณนะลูกกังฟูเอา
เดี๋ยวต้องให้กังฟูใส่เบิดมากระเลียตัวนึงให้หัวหน้าผมใส่คือเก่า คือคือ
เออ ฮึบ ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์
จอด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 ก่อน
ไม่หยัง
เอียง
คิดว่าจะรอดเรามามา มานี มานี
กูสั่งมามันตัวน้อย
โอซุป
เนี่ย
อุ้ยโอซุ่มวะนะ
เล่นคือ
โอน้อยออกก็ได้
เล่นคือได้หน่อยแล้วด้วย
แมนบอหนึ่งสองสามมา
อาจจะเปียเขาเดียวบัดนี้
สาธุ อย่าถือกูเด้อ
คอยเสียเอาค้อน คอยเสียเอาค้อนเจ้าเสียวหยัง
เอาไอ้กูอยากเอากลัวกระดาษตัว
เจ้ากระดาษ
เออ
กูชนะ
โอเคคอยเอาค้อน
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อีโง่เอ้ย
ปอบทางข้อไว้ตัวกับว่าไดเนาะโอ้ยมันขาดมันใส่บ่ได้โอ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 ้เออ
เอา
แขนเขา
เออมันเข่าได้แขนเดียว
เอาสองแขน
แปด ไม่ใช่นูใส่แล้วคือคือ
เพื่อหยัง
คือหยัง
ทานตกถังสี
โอ้ย เอามา
เดี๋ยว
กล้วยหอมจอมซน
เราก็ไปตาหักตัวละ
เราคือกล้วยหอม
นี่บีหนึ่ง
มายืน เอาเงินออก
เนื้อพัดท้ายรูปพัดท้ายรูปเอาหนึ่งสองสาม
สองสาม เพิ่นกับว่าสิแกล้งเฮาหรือว่าตี เสียวกุนกล้วยหอมมาให้เฮาใส่
เอาทีมงานครับขออีกหนึ่งชุดให้กับบอสนกวงศกรครับ
สุดยัง
สุดหยัง
มันก็สิได้ใส่ดิสูตรแหยเขาเอามาสี่สูตรหนึ่งเมีย
เอาสิ
เอาจังไหน
เฮ็ดทาเฮ็ดทาไปทางเดียวกัน
เออ
คือกล้วยเละเนี่ยไหม
เออ
เอ็นมาลูก
เบิ่งไปเบิ่งมามันมาคือกล้วยเละเนี่ย
คืออย่าง
รถเหยียบไก่น้อยไหม
เอาสิขอจะลองเพลงนี้ให้
เพลงอย่าง
เรียกไหน
หอดคำว่ากล้วยมุเจ้าเด้งเลยเด้อกล้วยกล้วยกล้วยเองสิเด้อ
เออ เออ
เออ
พ่อ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
พ่อหนูขอถอนตัวได้ไหม
ทำไม
อ่า
มันไงยื้อเสือ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เดี๋ยวแอปเปิลไปทางไหน
อ่ะ
แอปเปิลไปทางไหน
อ่ะแอปเปิลกับสีไส้จะได้กับไส้แต่ว่ากล้วยขอเด้งข้างหน้า
ใช่ ใส่ใส่เนาะใส่ก่อนแอป
อันหนึ่งสองสามแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอส้มส้มส้มกล้วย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  กล้วยกล้วยกล้วย อีสา
เอากล้วยมากับแม่กับลิงเด้
บ่เอาออกเอาเงินออกมันไม่เห็น
โอ้ยเนาะ
เอาไหมเอาไหมให้มันพร้อมกันให้บอสสามัคคีกันบ่ต้องฟังล่ำมือนี่
เอาไหม เร็วเร็ว
เอา มีตายบาดนี่
หนึ่งสองสามแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอส้มส้มส้มกล้วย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 แอปเปิลมะละกอส้มกล้วยอะกล้วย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 
เฮ้ย
เอา
กะทิกล้วยโพดกล้วยโพ
เดี๋ยวเขาเล่นเขาเล่นโดนปะนี่บอกพี่แนวน้องในเขาเลิกตีไรเนี่ย
ตีกันเจ้าได้เลือกย่ำนั่นละกลัว
บ่ต้องห่วงบ่ต้องเขียวเต้ย
บอก
เออ
นั่งอยู่ซื่อๆมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิเลิกเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้องครับ
พอเลยพี่
ผู้มาเขียวเต้ยเต้ยอยู่มันหอดเจ็ดโมงเด้ออยู่บ่หอดเจ็ดโมงกูเสียวฉี่ยัดปากเด้อ
เออ
โต
แต่แต่ว่ามีขอแม่
นี่แหละ
ว่า
ข้อแม่ยัง
พี่น้องต้องอยู่น้ำเฮาหลายๆ
อ่
ค่ะ
ถ้าพี่น้องเมียแล้วกาวานาหานยังลอยสองลอยเฮาก็สิเลิกตอนนั้นเลย
า โอเค
ครับ
เอาแจ็คซี่โทษเออซุปเข้าดาวออกมาให้มันเบิด
เออ
มาเข้าดาวอยู่พี่
เนี่ยดีแล้วมื้อนี้พี่น้องถือมามาหลายเพราะว่ามีหมอลำหลายวง
ค่ะ
จ้า
ย้อยไก่เฮากับมีหมอลำคำพุนรวมมิตรแล้วก็มีหมอลำปฐมออเดอร์โชว์นะครับพี่น้องก็เลยอ่า
แจ้ ค่ะ ไปเบิ้งหมองม้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว เฮากะมวนเฮากะมวน
โอ้เตี๋ย
เอาพาพี่น้องไปฟังร้องฟังล่ำพอกันครับนกพงศกร
มื้อนี้ล่ำเรื่องหยังบอกพี่น้องแน่
ล่ำเลืองเกาหลีผีน้อยครับ
ไม่ใช่จ้ะ
อย่าง
เกาหลีผีกองกอย
เว้าหยังไก่เกียรติเศร้าแตงศาสตร์เดี๋ยวเพนมาอยู่สองคน
ใส่
เออ
เกาหลีผีน้อยแคสเปอร์
แต่ละคนเอา เข้าสู่ช่วงล่ำเพื่อนมวลมวลให้พี่น้องฟ้อนหวานหวานแล้วก็เข้าล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นให้พี่น้องมวลน้ำกันกับหมอลำเสียงหกนกพงศกร
ครับผม